บังแฟม
อ้วนไม่อ้วนขึ้นอยู่ที่ว่า เราเปรียบเทียบตัวเองกับอะไร ถ้าเปรียบเทียบกับช้าง ก็ถือว่าเราผอมมาก เราต้องคิดบวก
ผมนั้นเป็นโจรเดยิงคุณหรอก ผมใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณที่เก็บไว้นะไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็น
Are you ready? Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณไปดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าจะเป็นลูกเสือไปให้เธอล่า แม่เนตรนา
Sixty-five, baby. Let's go.
Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณไปดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าจะเป็นลูกเสือไปให้เธอล่า แม่เนตรนา
หนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลก็อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาลถูกใจคนนี้ทำยังไงก็มองมานานแต่พี่ชอบหนูขอเธออย่าเพิ่งรำคาญแค่ได้คิด
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake.
ผมนั้นเป็นโจรเดยิงคุณหรอก ผมใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณที่เก็บไว้นะไม่อยากจะเป็นผู้
ไอไอ
Every day
เธอน่ารักอีกนิดไม่ไหวอะผมจะตายแล้วอย่ายิ้มได้ไหมอีกนิดหนึ่งผมจะตายแล้วช่วยคิดสักนิดอีกนิดหนึ่งผมจะตายแล้วไม่ไหว
สวัสดีค่ะ เว็บนี้ดีมากเลยค่ะ เล่นง่ายได้เงินจริง ฝากถอนได้เร็วสุดๆ ให้มากที่สุดครบจบในเว็บเดียว แอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้าศูนย์ คิว เอ็น เจ คิว พี อย่าลืมแอดด้วยนะคะ บ๊ายบาย